โอ้ยพอ
ใส่ถุงไว้
เลย
มาใส่ถุงไว้
เฮ็ดล้างบ่ได้อึดไอ้ไทย
บวกอีก
แม่น
ไอ้สะโล
กิน
ไหม
บ่มันบ่มีมัน
กินเบิดคุ้มรุ่นนี้กินเบิดคุ้ม
อันนี้อันนี้ลูกมืออันนี้
ยังบ่เซลเว้ย
กินมาคุดพ่น
คนมานิยม
ทอดละห้าเว้ย
คนมานยมร้าน
เอามาเอามาอีกพริกบ่พอเลย
เอามานะ
พอพอ
พิษเฮ็ดกินหลังร้านเดียวนี่ เฮ็ดหน้าร้านนี่มันยังกระจับเอาเลย พอ
พอบ่
พอบ่ถุงหนึง
พอพอพอ
พอ
อยู่หันกระถุง
ลายพวกชิรถแท้เลยบ่
ยัง
เฮ้ยปะท่อเลยผมรถ
บาท
พริกกระด
ไอ้อาโซเฮ็ดเลย
พอเป็ด
ปลาแดกมาใส่ภาษา
เฮ้ย
พอ
เออ
เอานี่
เออมาเลยปลาแดกนัวได้นี่
เอ้ย
แม่ตุ่น
แม่ตุ่น
โอ้
เด้เบิ่งดู
พอ
พอมันจะหวานเลย
ใช่หลายหวานโพดประเดี๋ยว
เอาเกลือมาโห้ยแบบนี้
ชิรถกับพวกแห้งเลย
เกลือ
เอาเดือดดูก่อน
เดี๋ยวเกลือก้อนเกลือก้อนเกลือก้อนบ่ได้ใส่น้ำปลาเนาะมันคาวเนาะใส่น้ำปลา
พอบ่ถุงเดียว
ไม่ยังเลย
เอาเป็ด
พอพอ
พอพอแล้วซีมึงจะก่อน
เอาเอาให้เนี่ยพอตำเด้
ตำบ่
ก้อนมันเม็ดไง
ยังเกลือนะ โอ้ยจะได้ทำอีก
แน่สูตรได้เกลือก็ได้
ต้องละเอียดเนาะทุกอย่างอ่ะมันจังแซ่บ
กระเดา
ต้องละเอียด
เรานี่พวกเราจะข้ามไปแล้วมาเอากินกินดู
มันจะแตะได้
เรามาให้แล้ว
ยังนอนอยู่บนนี้
มามามาพอลินให้เอาน้ำอะไร น้ำโค้กค่ะ
มานอนเด้อบัดนี้เด้อ
แล้วก็ไป เออมานอนไปดูโทรศัพท์
เอ้า
เอาเอาใส่เอาเองสิลูก
คนคน
พ่อพ่อลูกอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อลูกอ่อนแม่
พอแล้วยังคนได้บาทนี่ มากอกมาฟาดที่เนี่ยโอ้โหดอก
นี่เดี๋ยวมา
จะเอามาให้อยู่บ่พ่อดอกมากอกเขาเบิ่งแล้ว จ้าแล้วก็พาน้องไปนะ
เงาหัวน้ำ
ถ้าจะมาใกล้เขานะเขาเมาแล้วนะ
บีบได้
เมาน้ำแดงไม่เป็นไรหรอกเนาะเมาน้ำโค้ก
อ่ะพ่อ
เมาน้ำโค้กไม่เป็นไรหรอก
ต้องใส่หรอกนะ
พอแล้วกินพอแล้วสำนันน่ะ
เอาเลย
พอแล้ว
เอามือขยำมาพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถูก
พอพอไปไปเดี๋ยวมือเงินไปวันนี้ ที่ฝ่าไว้แล้วไป
ยายังไปพักสีทาง
คันรถคันเลย
ไปเลยไปเลยมันไป
จ้า
คันมันบ่ออกบ่กอก
ไปใส่ไปไปพาพาพี่ไปนอนบ้านนะทีนี้ เออเอาไปนอนปีนู่นไปนอนปีเล่นไปที่นี่ไป โอ้ย ให้กูได้ขนม
ลูกมีแม่
ลูกกับลูกมีแม่
ลูกมีแม่
โหลดเนี้ย
มันเป็นแต่แค่กระดองนะคอย
โอ้ยเลี้ยงพอได้เลี้ยงเป็นแต่พอได้เป็นใช่
บ่แม่บัตรบัตรลูกแต่งงานกับบัตรโคมานะตอนนี้ให้หมอเลี้ยงกัน
ไม่เป็นสิบได้ดอก
พอเลย
เฮ็ดวิชาแต่น้อยทาวิชาป้า
มันส้มทำเด็ก
ตัวนั้นมันส้มหัน
รับรองพุทธแล้วเนาะเฮ้ย
ชิมลูกจางแล้วเค็ม
ยกนิ้วโป้นำเด้อว่ายามซิมเด้อมันจังรู้จักว่าอร่อย
ชิมเอานี่
เอาใส่เบิดแล้วบัดนี้
เออเนี่ย
แซ่บแซ่บบ่แซ่บ
หอมแมงครับหอม
แซ่บบ่แซ่บก็ยกนิ้วโป้ใส่รถใส่กล้องนะ
ของค่อย
เป็นเด้
แต่นิ้วโป้นิ้วโป้นั่นแหละเฮ้ยครบครบสูตรครบสูตร
ขาดยังขาดยัง